กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ <laughs> วันนี้กับผมอาพอลโล่โมดิฟายเหมือนเดิมนะ โอเค วันนี้ก็ เป็น EP ที่3นะครับผม EP ที่3ทำอะไรเอ่ยจำได้ไหมEP ที่3ก็คือ ให้ดูแค่นี้คงจะรู้นะผม เบาะรถหายไป โอเค นี่ EP นี้เราจะมาดูเบาะที่เราพาเราที่ผมพา เอาไปปาดนะครับผม2 EP แล้ว EP แรกไปปาด EP ที่2ไปเอาเบาะแต่ว่าไม่สำเร็จนะ EP นี้เราได้ไปเอาเบาะมาเรียบร้อยแล้วนะผม แล้วเราก็ได้เอาเบาะของพี่หลิวที่พี่หลิวให้ยืมใส่เอาไปคืนพี่เขาแล้วนะ นี่เลย ดูทรงรถแบบไม่ใส่เบาะนะ โอ้โห ตั้ง รถเป็นพื้นกระเบื้องนะ นี่เลย เฮ้ยไม่มีเบาะก็เท่มันนะเนี่ย โอ้โห รถแม่งไม่ค่อยสมประกอบเลยเพื่อนๆนี่นะผม เบาะที่เราสั่งเป็นเบาะปาดบางนะผมสีแดงของช่างหลิวนะผมของที่โคราชนะครับน้องๆโคราชบ้านเราอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูเบาะกันเลยผมพาเดินไปดูเบาะนะพี่หลิวเพิ่งโยนมาให้จากวัดสารเย็นเลยนะครับผม นี่ไงเฮ้ยโอ้โหเจอแล้ว นี่คือเบาะ นี่ครับผม หลิวเบาะซิ่ง หลิวเบาะซิ่ง นี่เป็นโลโก้ใหม่นะ เป็นโลโก้ใหม่ของพี่เขาเลยนะนี่เลย เดี๋ยวเราลองเอาไปวางดูกับทรงรถนะว่ามันจะคือไหมเอ่ย มาเลย โอ้โหสีแดงมันช่างแจ่มซะเหลือเกินนะลองทำทางวางก่อนนะ ทำทางวางก่อนแป๊บนึงนะครับผมทำท่าวางก่อน นี่แค่ทำท่าวางนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่กัน เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม
You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby, we go together, baby, we go, we go. You know I'm gonna get.
โอ้โห เป็นไงครับ เมื่อกี้ ถ่ายให้ดูตอนใส่เบาะนะ นี่คือตอนใส่เสร็จแล้วนะผม เบาะนะผมนี่เลย ดูสภาพเบาะครับ เบาะเก่านะครับผมนะผมนี่คือฟองน้ำอันเดิมนะผมปาดให้พี่หลิวปาดให้นะ ปาดก็คือปาดบางไปเลยนะครับผมนี่เหลือไว้ยึดแค่นี้นะ นี่คือครับผมเบาะใหม่ๆเลยนะ นี่ ล็อกได้ไหมมาฟังเสียงครับ แน่นครับ ทรงสวยไหมเพื่อนๆ ผมว่าทรงมันสวยมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห ทรงมันโคตรได้อะ โอ้โห เบาะแม่งสุดยอดจริงว่ะ แค่ใส่เบาะแบบรถก็ดูสวยแล้ว นะ ในกล้องอาจจะดูสี สว่างสว่างหน่อยนะ แต่ว่าจริงๆเป็นสีแดงเลือดหมูที่สวยมากนะครับผม โอ้โห เบาะนี้ก็ อยู่ในราคาที่ไม่แพงนะผมหลักร้อยนะผมสนใจ ทักเฟซไปถามเฟซพี่หลิวได้เลยนะผมจะขึ้นเฟซพี่หลิวไว้ให้ตรงนี้นะอ่ะตรงนี้ เดี๋ยวไปถามพี่หลิวกันเลยนะว่าราคาตกลงราคายังไงก็ คลิปนี้ก็พี่หลิวเป็นสปอนเซอร์นะครับผมที่ให้เบาะเรามาไม่คิดเงินเรานะก็ขอบคุณพี่หลิวมากไว้ตรงนี้ผมขอบคุณครับ ไหว้งามๆเลยขอบคุณพี่หลิวมากนะผมที่ไม่คิดเงินนะผมเป็นสปอนเซอร์กับคลิปนี้นะให้ผมได้เบาะเฟี้ยวๆมาใส่นะครับผม ก็ ถ้าใครสนใจยังไงก็ ทักเฟซผมมาได้นะผม หากให้ผมพาไปปาดหรือว่ายังไงก็ผมแนะนำเลยคนโคราชนะผมหรือคนที่ไหนก็ได้นะผมใช้หลิวเบาะซิ่งเนี่ยสวยมากนะเป็นเบาะที่เฟี้ยวมากเลยของโคราช ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมแล้วช่วยไปอุดหนุนร้านพี่หลิวด้วยครับผมนี่ ร้านพี่หลิวนะผมไปอุดหนุนแกด้วยนะ ของเขาดีจริงอ่ะเฟี้ยวเลยอ่ะใครมี โคราชน่ะต้องรู้จักนะผมพี่หลิว หลิวเบาะซิงนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากร้านพี่หลิวไว้นะผมแล้วก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับขอบคุณครับ
DJ Git Remix.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอทนที่มือซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตอนหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะ กัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอทนที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดีสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์ มาดิเอาดิในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล็งเข้าหัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นตะคริวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิลโอ้ยกูตกฟ้าชมวิวตายไอ้ควายกูว่ามึงทำไม่ได้กูว่ามันไม่ง่ายที่จะแรปให้ได้กูบอกเลยสบายกูนั่งคุย